สวัสดีครับพี่น้องครับอ่ามื้อนี้นะครับครูสุรินทร์นะครับสิพามาเที่ยวโรงเรียนนะครับเนาะมื้อนี้เป็นวันหยุดพอดีนะครับก็สิพาพี่น้องนะครับอ่ามาเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับที่ครูสุรินทร์อยู่นะครับเนาะเอาเป็นจังไดนะครับตรงนี้เนาะเฮามาเบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะเอาตามมาเบิ่งในกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเนาะอ่า อ่าฝ่ายโรงเรียนนะครับเนาะอ่าด้านหน้าของโรงเรียนนะครับอ่าเฮามาเที่ยวโรงเรียนในกันมื้อนี้ครับพี่น้อง นะครับวันหยุดก็เริ่มว่าเขามาโรงเรียนครับพี่น้องก็เลยมาอัปเดตโรงเรียนให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับตัวนี้สิเป็นด้านหน้านะครับเนาะเบิ่งหญ้ากำลังเกิดพี่น้องเอ้ยตัดหญ้าใหม่กำลังงาม นะครับเนาะ อืม นะครับนี่คืออ่าด้านหน้าครับพี่น้อง นะตัวนี้ป้ายยินดีต้อนรับด้านหน้า นะครับของโรงเรียนนะครับเนาะนะ นะครับนี่คือทางเข้าครับพี่น้องด้านหน้าเป็นป้ายใหญ่เลย นะครับนะเราก็มาอัปเดตมาเบิ่งกันครับพี่น้อง อ่า นี่ทางเขาครับพี่น้อง อ่า ตัวนี้เป็นการงดใช้สนามชั่วคราวนะครับเกิดโรค ระบาดขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนะก็ต้องงดทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ ครับตัวนี้ก็เป็นสวนหย่อมด้านหน้าครับ นะตัวนั้นเป็นตู้ยามตำรวจเนาะ อ่าถัดเข้าไปครับพี่น้องครับนะ นี่คือทางเขามาด้านในโรงเรียนครับพี่น้อง นะ เออทางเขาครับต้นไม้กำลังงามหน้าฝนครับพี่น้อง นะตัวนี้ก็เป็นหอประชุมใหญ่นะครับ หอประชุมใหญ่ นะ อ่าตัวนี้ก็ทางเขานะครับพี่น้องไปไปเบิ่งด้านในด้วยกันครับพี่น้อง ครับเขามาเบิ่งด้านในด้วยกันครับพี่น้องครับนะครับ อ่าตัวนี้ก็สิเป็นอ่าโดมนะครับนะที่กำลังก่อสร้างอยู่ ครับพี่น้องเพิ่งเสาโดมครับนะครับ อ่าเสาโดมตัวนี้นะอาคารหลังสูงครับนะ มาเที่ยวในกันมาดูด้วยกันนะครับไปไปเบิ่งทางในกันกันเรื่อยๆครับพี่น้อง นะ นะครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องนะด้านหน้าอาคารนะครับจะมีสวนหย่อม นะ มาเบิ่งในกันครับพี่น้องครับ อีกด้านหลังนะครับอีกด้านหนึ่ง ครับพี่น้องนะครับเนาะ นี่สวนหย่อมด้านหลังอาคารก็ตัดหญ้าไปใหม่ๆนะครับเนาะเหลือแต่จุดนี้ครับยังไม่ได้ตัดนะครับก็คงวันจันทร์ นะครับต้นสีเป็นร้านกาแฟประจำโรงเรียนนะครับ พี่น้องมันเป็นในกัน ครับ ตอนนี้จะเป็นร้านกาแฟประจำโรงเรียน เหมือนกัน ตอนนี้เป็นจุดเช็คอินครับพี่น้อง นะ จุดเช็คอิน เออนะมาถ่ายรูปครับพี่น้อง อยู่กลางโรงเรียนเลย ครับพี่น้องนะสวนหย่อม ตัวนี้จะเป็นโรงน้ำดื่มนะครับ นะตัวนี้เป็นตึกวิทยาศาสตร์ นะครับพี่น้องอ้าวเบิ่งไปในกันครับมีด่านในครับเนาะครับพี่น้อง ครับ ยางเบิ่ง ครับพี่น้องนี่คืออาคารทางด้านหลังนะครับลมเย็นดี ครับพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ อาคารด้านหลัง นะครับที่นั่งเด็กหน่อยครับจะมีที่นั่งให้เด็กนั่งนะครับ เนาะพี่น้องเบิ่งอ่า เบิ่งไปในกันพี่น้องครับภารโรงก็ทำความสะอาด เสมอครับนะ ตัวนี้เป็นตึกหนึ่งศูนย์แปดนะครับจะมีห้องพัสดุห้องหยังอยู่นี่ครับพี่น้อง ห้องนาฏศิลป์ห้องโป้งล่างครับนะ โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนที่ เอกลักษณ์ก็คือโป้งล่างนะครับพี่น้อง นะ เบิ่งไปในกันพี่น้องโอ้ยโรงเรียนปิดครับพี่น้องเอ้ยเปิดบ่ได้ง่ายดอกนี่ ย้อนโรคระบาดนี่แหละนะครับ นะก็เลยพาพี่น้องมาเยี่ยมเยียนนะครับ โรงเรียนก็เงียบ นะ ครับครูก็มาเฮ็ดงานอยู่ครับนะหมุนเวียนกันมาต้นนี้ไต่ ไต่ถุนนะครับเนาะ นะ ครับ นะครับในถนน พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะครับเหมือนครูเพิ่นมาตรวจเวช นะครับ ครูมาตรวจเวชตอนกลางวัน นะครับตัวนี้อาคารหลังหน่อยครับพี่น้องนะครับ นะ อาคารหลังหน่อยนี่ก็สวนหย่อมหน้าอาคาร นะว่าอาคารมีหลายครับพี่น้อง นะ มีหลายอาคารอยู่ครับ หกเจ็ดอาคาร นะครับ นะตัวนี้บางนี้สิลงหญ้าได้ครับเด้อ นะครับหลังจากรออีกระยะหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ ท่านผู้อำนวยการก็ได้สั่งแล้วครับให้ผมนั่น สิลงหญ้าแล้ววะนะครับเราบอกแล้ว นะครับเนาะ ก็ให้ภารโรงตัดหญ้าไปเรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับโอ้ยโรงเรียนก็ปิดได้เกือบสองเดือนแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ครับพี่น้องสวนหย่อมหน้าอาคาร นะนี่ครับเพิ่งตัดหญ้าไปนะครับพี่น้อง นะตอนนี้เป็น ร่มที่สวนเขาเรียกว่าสวนสะเดาครับพี่น้องนะไว้เล็กหน่อยนั่งเล่น นะครับ อยากหกเนี่ยจังหน่อย นะครับคือว่าอะไรนะครับมันปิดเลี่ยนถึง อ่าตอนนี้โลกจอดรถครับพี่น้องนะเพิ่งเฮ็ดแล้วเมืองมือสองมือนี่ครับ นะนี่โลกจอดรถนะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับปรุงเลยอ่ายังไม่ได้เคลียร์ที่นะครับ เนาะพาพี่น้องมาเบิ่งก่อนนะ นี่ครับนะลงรถใหม่ นะครับเฮ็ดหลายหม่องครอบคู่รถหลายครับ นะ หม่องจอดมันบ่คู่กันพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีหม่องเฮ็ด พอดีได้หม่องนี้นะครับนะก็มามามาเฮ็ดหม่องนี้ต่อ นะครับพี่น้อง อ่าเบิ่งไปด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องนะมาเบิ่งโลกรถนะครับ อ่าแต่ยัง อ่าเพิ่งเฮ็ดเสร็จเมื่อวานนี้ครับนะครับก็ยังบ่ทันเรียบร้อยครับ ขนาดสิลงหินลงหยังอยู่ นะครับในวัดจันทร์นี่แหละครับเขาคงสิอ่าได้ อ่าพัฒนาปรับปรุงนะครับที่จอดรถใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมื้อนี้พาพี่พาน้อง ครับพี่น้องอ่าแม่ค้านะครับเพิ่นมาถามว่าสิเปิดโรงเรียนมื้อใดพูดเมื่อกี้เราไปพูด นะครับเพิ่นสิได้มาเตรียม อ่าทำความสะอาดโรงอาหาร นะครับนะตัวนี้ศาลาหน่อยนะครับ นะศาลาไว้นั่งเล่นนะ อยากหกในจังน้อยพี่น้องมองนี้บ่ได้ความความสะอาดนะครับโรงเรียนปิด นะ นี่แหละพาพี่น้องนะครับมาเที่ยว อ่า อ่ามาเที่ยวเบิ่งด้วยกันครับ พี่น้อง นี่ ครับผมนี่หอประชุมอ่าจะเป็นโดมนะครับพี่น้อง นะตอนนี้ขึ้นเสาเรียบร้อยแล้วครับนะ อ่าตอนนี้สร้างเพิ่นหาสร้างเหล็กยังบ่ทันได้นะครับ นะครับดูเหล็กขึ้นราคาพี่น้องสร้างก็ออกปากแล้ว นะครับ ตอนนี้คืออ่าล่อเหล็กครับนะสร้างเพิ่นล่อเหล็ก นะครับนี่ครับพี่น้อง สวนหย่อมหน้าอาคาร ก็เลยพาพี่พาน้องมาเที่ยวโรงเรียนมื้อนี้ นะครับโรงเรียนที่ครูสุรินทร์อยู่นี่แหละนะครับ นะเราเที่ยวไปด้วยกันดูไปด้วยกัน นะพี่น้องเจ้าจากไหนเนาะโรคภัย มันหลายกับประกาศเปิดเด็กหน่อยมันหลายหมู่บ้านเนาะพี่น้อง แปดสิบหมู่เนาะครับแปดสิบหมู่บ้าน นะหาอำเภอมันเป็นจุดศูนย์กลางอยู่นี่นะครับเนาะ นะมีอำเภอสนมอำเภอโนนนารายอำเภอสำโรงทาบ อำเภอศรีขอและก็เบอร์อำเภอจอมพระนะครับ อ่ามันเป็นตั้งศูนย์กลางอยู่พอดีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นะพอดีสั่นเด็กหน่อยมันหลายอำเภอแหละครับหลายหมู่บ้าน นะก็บ่สามารถที่จะมาเปิดเรียนได้นะครับพี่น้อง นะ โอ้หัวหน้าเพิ่นมาตรวจเวร ครับพี่น้อง นะ ตรวจเวรตอนกลางวัน นะครับตัวนี้คืออาคารบูรพา นี่ครับพี่น้อง นะครับ เพิ่นไปเมื่อละติครับบัดนี้เพิ่นไปเมื่อแล้ว เอากลับมาเบิ่งในกันครับนี่ต้นนี่ครับ ต้นช้อนเงินช้อนทอง อ่า ครูสุรินทร์มาปลูกต้นน้อยๆไปด้วยครับนี่นะครับ นะต้นนี้มันใหญ่มันงามเหรอครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อืม <laughs> ฮะ ครับพี่น้องนะครับ นี่คือต้นช้อนเงินช้อนทองนะครับเนาะ แต่ก่อนมันสิบ่เป็นมีต้นเข็มนะครับ อ่าก็ได้รื้อออกนะครับรื้อออกแล้วก็ปลูกไม้ปรับปรุงไม้ หน้าตึกนี่นะครับอ่าผมก็ อ่าได้ในฐานะที่เป็นอาคารสถานที่นะครับก็ได้ อ่าลงต้นนี่ครับช้อนเงินช้อนทองทั้งหมดเลยครับพี่น้อง นะครับอ่าเพราะว่าต้นพวกนี้มันขาดสิบ่ใครเป็นภาระนะครับนะใบไม่ค่อยร่วงอ่าพยายามที่ลด ประเภทใบลงให้ได้เยอะที่สุดนะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยพาพี่มาน้องมาเบิงนะครับ มาดูด้วยกัน นะครับมื้อนี้ จักสิจังได้ได้แล้วก็มาเที่ยวด้วยกันจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ตัวนี้ก็มองล้างมือแหละครับพี่น้องนะ การโรงเรียนก็เป็นนะครับมันปิดถึงมันเป็นแบบนี้แหละครับ นะตัวนี้มองเด็กน้อยนั่งเล่นครับเวลาเด็กน้อยตอนเย็น นะครับตัวนี้ที่ล้างมือหรืออ่างล้างมือนะครับ ตัวนี้ห้องคุณสุรินทร์นะครับอยู่ข้างในนะครับ ปิดประตูไว้ครับมันบ่ได้เข้าไป เพราะฉะนั้นก็พาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งในกันมื้อนี้ นะ โอ้ไปใกล้บ่ได้ครับพี่น้องโลกมันหลายโพด นะ โลกมันหลาย ก็ย่านเนาะครับพี่น้องเอ้ย นะครับจักมือใดมันสิโดน นะก็บ่หาไปใกล้ นะครับนะ ก็เลยพาพี่พาน้องมาหนีแหละครับนะต้นนี้ก็เป็นโรงอาหารได้ครับพี่น้อง นี่โรงอาหารโอ้ยโรงเรียนก็เงียบเหงา เนาะจักสิว่าจังใดตัวนี้ต้นพยุง <laughs> ต้นพยุงได้ครับพี่ต้นพี่น้องตัวนี้ต้นพยุงมันเป็นแบบใดมันบ่ไกลๆบางท่านว่าบ่เคยเห็นต้นพยุงเนาะครับเนาะนี่ครับ นี่คือต้นพยุง อืมครับพี่น้อง อืม นะ ต้นพยุงต้นตีนเป็ดต้นนี้สิเป็นสวนเป็นห้องสมุดครับด้านหลัง ห้องสมุดธรรมชาตินะครับ ก็สิต่อออกมานะครับแล้วก็ให้เด็กหน่อยมานั่งเล่นนั่งเฮ็ดงาน นะครับคือว่าช่วงนี้มันปิดเทอมนะครับ ช่วงนี้มันปิดเทอมก็เลย อ่า มันอยากคกแน่จังหน่อยมันไม่ปิดเทอมหรอกพี่น้อง นะเรียนอยู่บ้านเด็กหน่อยเรียนอยู่บ้านเนาะ อ่าเฮ็ดจังไดได้ล่ะ มันมาบ่ได้นะก็สอนออนไลน์กันครับพี่น้อง นะมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับตัวนี้ก็ต้นพยุงครับพี่น้อง นี่ ต้นพยุงปกให้เด็กหน่อยได้เบิ่งครับนะสามสิบปีแล้วครับต้นนี้ นะครับ ตั้งแต่พร้อมโรงเรียนนะ ปลูกเป็นอ่าให้เด็กหน่อยได้ศึกษานะครับ นะ บางเทื่อเด็กหน่อยสมัยใหม่บ่ฮู้จักต้นพยุงนะครับเนาะก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละ นะครับมื้อนี้มาเที่ยวโรงเรียน นะครับนะ ด้านหน้านะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นทาง ตัวพูดก็เป็นโรงรถครับอ่าโรงรถจอดรถปิกอัพจอดรถหกล้อรถตู้โรงเรียน ครับพี่น้องนะ ตัวนี้เวลาทำความสะอาดก็สิสวยงามครับพี่น้อง นะนี่มองนี่ เด็กหน่อยก็สิมานั่งเล่นครับนะ อ่ามันก็สิซื้อน้ำหวานเด็กหน่อยก็สิซื้อน้ำหวานซื้อก็ อ่ พวกน้ำปั่นต่างๆนะครับมันก็เขาก็จะมานั่งกินกันนะครับเนาะตอนเปิดเทอมนะนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวโรงเรียนด้วยกันนะครับกับครูสุรินทร์นะครับครูสุรินทร์พาเลาะอ่ามื้อนี้จะไปสร้างคอนเทนต์หยังก็ไว้ดอกพี่น้องเอ้ยนะก็เลยพาพี่น้องนี่ย่างเบิ่งจังซี่แหละนะครับโอ้ยถุงยางก็หลายครับนอกจากว่าลมพัดอีกามันจิกครับพี่น้องนะนี่ครับโรงรถนะโรงรถโรงรถนะมีกล้องวงจรปิดสิบหกโต้ด้วยพี่น้องเพราะนั้นเนี่ยผู้ใดเข้ามาก็หูนะครับอ่าครูสุรินทร์ก็สิเช็คอยู่ตลอดคือกันครับกล้องวงจรปิดนะกล้องวงจรปิดหลายโต้ครับพี่น้องนี่อยู่นี่ก็สองโต้ครับนะมีทั้งหมดสิบหกโต้ครับพี่น้องนะทั่วโรงเรียนนะก็เลยพาพี่น้องมาเที่ยวมาเบิ่งในกันนี่แหละนะอ่าพาพี่น้องย่างเบิ่งโรงเรียนแหละครับมื้อนี้นะนี่ครับพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นหอพระตัวนี้เป็นด้านหลังได้ครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นด้านหลังอ่ามาดูด้วยกันอยู่ครูมื้อนี้วันหยุดนะครับถ้าวันหยุดก็ครูเราก็จะหมุนหมุนเวียนกันมาทำงานนะครับมื้อละยี่สิบคนนะครับมื้อละยี่สิบท่านนะครับครูทั้งหมดมีสี่สิบท่านนะเพราะฉะนั้นก็พาพี่น้องมาเที่ยวในวันหยุดนี่แหละนะครับอ่าตัวนี้คือหอพระนะครับอ่าหอพระหอพระนะนี่มาเยี่ยมชมโรงเรียนนะครับนะครับหอพระนะนี่เป็นหอพระเป็นที่สักการะนะครับประจำโรงเรียนนะครับนะนี่พระพุทธนวมินทรมุนีนะครับพี่น้องนี่ชื่อพระประจำโรงเรียนนะครับเนาะตัวนี้ก็สร้างเมื่อปีสี่สามครับยี่สิบเก้ามกราคือยี่สิบเก้ามกรานี่สิเป็นวันครบรอบว่าจะตั้งวันเกิดโรงเรียนนะครับหรือวันแต่งตั้งวันตั้งโรงเรียนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามกราทุกปีก็สิมีการสิมีการอะไรครับพี่น้องนะครับสิมีการทำบุญตักบาตรนะครับพี่น้องครับเอาพี่น้องครับอ้าวสำนีแหละเนาะครับเนาะพามาเที่ยวอ่าอ้อมโรงเรียนแหละครับเนาะครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะอาจสิอ่าบ่มีหยังแต่อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเที่ยวด้วยกันมาเบิ่งโรงเรียนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับอ่าซอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับส่องครูสุรินทร์พาเลาะนะครับเนาะคลิปนี้ซ้ำนี้ครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ